สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดสว่างบ้านผือแล้วนะครับ ตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ จากฮอดแต่หึงแล้วผม หัวแต่ตื่นครับเมื่อเช้านี้อาการบ่ค่อยดีปานใดก็เลยนอน พู้นแหละครับทีมงานเราก็กำลัง ตั้งเวทีแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังสิบ่ายโมงครับ ผมก็สิไปหานอนก่อนเดี๋ยวจบคลิปนี้มื้อนี้คงสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายเด้อครับเด้อ ตอนแลงนี่ล่ะสิไปพอดีว่า พ่อน้องโฟโต้นะครับ พี่แม็กนะครับเพิ่นเป็น พ่อของลูกศิษย์ที่ผมเคยสอนพิณนะครับเผื่อพี่น้องหลายท่านจำได้นะครับน้องโฟโต้นะครับเพิ่นมานี่เพิ่นก็สิพา ไปนอนบ้านเพิ่นพักบ้านเพิ่นตลอดแต่ว่า ผมนี่ มื้อนี้บอกว่าบ่ขอบ่ไปเพราะผมรู้สึกสิบ่ดีครับก็เลยขอแบบว่าให้เพิ่นพาไป คลินิกยามแลงแทนนะครับขอบคุณพี่แม็กมากๆครับที่ บ่หยังเลยนะครับ โอ้งานใหญ่เลยครับพี่น้อง บรรยากาศ วัดตอนนี้ก็กำลังเตรียมงานอยู่งานใหญ่เลยนี่พี่น้อง ป๊าดโบสถ์เก่าไหม โบสถ์เก่าเลยนี่โอ้พี่น้องเบิ่งไม้เป็นไม้เด้อเพดานน่ะ ป๊าด เบิ่งศิลปะหน้าต่างไม้แกะสลักครับ โอ้โห เป็น ทศชาติชาดกนะครับ อันนี้ตัวนี้ กัณหาชาลี นะครับพระเวสสันดร นี่ ตอน ชูชกเอากัณหาชาลีไปแล้วนี่ เอาไป หยังก็เอาไปในป่าแล้วนะครับชูชกอยู่เทิงอู่นะครับส่วนปล่อยให้กัณหาชาลีนอนอยู่ตารางนะครับเทวดาเทวบุตรเทวดาแปลงกายมาเป็น พระเวสสันดรและพระนางมัทรีมาคอยเบิ่งคอยแยง นี่ตอน พระเวสสันดร พระเวสสันดรท่าน เพิ่นสิทานนางมัทรีให้แก่พระอินทร์นี่เด้นี่ในเพลงครับนี่คือกันนี่ล่ะนี่กันนี่ นี่ล่ะตอนนี้ล่ะ พระอินทร์ลองใจ นะครับเห็นพระเวสสันดรกล้าทานลูกเจ้าของก็สิเหลืออยู่สิ่งเดียวนะครับที่พระเวสสันดรมีตอนนี้ก็คือเมีย ก็เลย สิลอง ขอเมียเบิ่งนะครับว่าพระเวสสันดรนี่สิให้บ่ซั้นเดะสรุปก็คือพระเวสสันดรให้ครับ นี่พระเวสสันดรพระอินทร์ก็เลยเฉลยนะครับในความจริง แล้วก็อนุโมทนา ส่วนนี้เดี๋ยวขออนุญาตอธิบาย อยากอธิบายอีกจักอิหยังเกาะ อีกจักหน้าต่างบานหนึ่งนะครับ นี่ กัณฑ์นี้นะครับ คือกัณฑ์พระนางมัทรีเข้าป่า ไปหาเก็บหมากไม้ในป่านะครับ ก่อนสิไปนี่ คืนหนึ่งก่อนสิไปนี่ พระนางมัทรีนี่ฝันนะครับ ฝันว่า อิหยังเกาะ นายนิรบาลนี่มาควักเอาดวงตานะครับ ของพระนางมัทรีนี่ทั้งสองหน่วยเลยครับพี่น้อง นี่คือความฝันของพระนางมัทรีก่อนสิเข้าไปในป่านะครับ พอเช้ามาเข้าไปในป่าก็เข้าไปเก็บหมากไม้ ผลหมากรากไม้อยู่ในป่า เตรียมเอามาให้ลูกทั้งสอง กัณหาชาลีและพระเวสสันดรได้กินนะครับ พอตอนกลับบัดนี้เป็นเวลาเดียวกันนะครับ ทางอาศรมนะครับ พราหมณ์ชูชกนี่ได้มาขอกัณหาชาลีไปเป็นทาสให้เมียอมิตดาพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเทวบุตรเทวดาเทิงสวรรค์นี่ เพิ่นก็เลยสิขัดขวางพระนางมัทรีบ่ให้กลับอาศรม เพื่อให้พระเวสสันดรนี่บำเพ็ญทานบารมีได้สมบูรณ์นะครับ ก็เลยแปลงร่างแปลงกายมาเป็นพญาสัตว์ทั้งสามชนิดนะครับ มีสิงห์ ราชสีห์นะครับ เสือโคร่งและเสือเหลืองนะครับพี่น้อง แบบนี้ นี่ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้ย แต่งามอีหลีเด้ เป็นไม้พี่น้อง โอ้ เพดานเป็นไม้ แผ่นไม้โบราณ เวที โอ้ รถบัสเขาจอดอยู่เทิงเขา เป็นดินพูนขึ้นไปไหมครับ บรรยากาศ ทางนี้ ทางหน้าวัดนี่เป็นหนองผือนะครับ อาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งหลายเด้อครับมื้อนี้นะ เพราะว่าร่างกายก็ต้องการพักผ่อนอีหลี ขอบพระคุณทุกท่านทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันแล้วกันครับ แล้วก็แดดพี่น้องเอ้ย แดดว่ามันบ่แม่นยามหนาวแหม ออกอยู่ในฮ่มนี่ก็เย็นดีอยู่เด้ เข้าในฮ่มนี่เย็นดีอยู่ ออกแดดว่าแม่นหน้าร้อนครับพี่น้อง แดดพี่น้องเบิ่งแดด โอ้ ขออนุญาตนะครับ แป๊บเดียวครับ อันนี้ผมใส่หมวกอยู่นะครับ สภาพผมมันบ่เป็นตาเบิ่งปานใดตอนนี้ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหน้าจ้ะ อันนี้ นี่ทางหน้าวัดครับ เพิ่นน่ะมีเวทีอีกเวทีหนึ่งอะ เวทีน้อย อารมณ์ประมาณฟีลงานลอยกระทงจั่งใด เป็นเทศกาลหยังนี่ งานหยังเนาะบัดนี้ ผมบ่มีป้ายให้เบิ่ง ข้างหน้า น่าสิเตรียมงานลอยกระทงนำละมั้งครับ นั่นเห็นบ่ ป้ายทรงพระเจริญเป็นรูปกระทง แสดงว่าเตรียมงานลอยกระทง เป็นงานลอยกระทงอีหลี ประเพณีลอยกระทง วันนี้ก็วันที่ 12 และ 13 13 แล้วนะครับ มาลอยกระทง เบลอแล้วพี่น้อง ผมเริ่มเบลอแล้ว นี่นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยัง มาเบิ่งบรรยากาศ นี่ เป็นพระพุทธรูป น่าจะเป็นมิ่งขวัญของวิหารของหลวงพ่อแก้วนะครับ และเป็นมิ่งขวัญของชาวบ้านผือ ชาวรัตนบุรีนะครับ มันเป็นพระพุทธรูปเก่าครับพี่น้อง เก่าแก่เลยครับ ศิลปะแบบเก่านะครับ สาธุ คนหลายอาจสิบ่ได้เข้าไปนะ เพราะว่าผมสิฟ้าวถ่ายคลิปแล้วไปนอนแล้ว เข้าฮ่มก่อนนะครับพี่น้อง เข้าแป๊บเดียวเนาะ อีกจักหน่อยก็นี่ จบคลิปนี้ก็ไปนอนเลยครับ บ่ได้มีหยังเลย มาเบิ่งบรรยากาศพุ้นนะ สวนสนุกก็มีครับพี่น้องมื้อนี้ ห้องน้ำหลายครับ ห้องน้ำหลายๆ ห้องน้ำดีๆ วันนี้ บ้านพ่อบี้นะครับ เสี่ยบี้ ลำเพลิน Official นะครับ หลวงพ่อ โอเคพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮง รักษาเนื้อรักษาตัว รักษาสุขภาพของท่านให้แข็งแรงนำเด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮง พ้อกันมื้อนี้ครับ บ้านสว่างบ้านผือครับ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ พบกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาม่วนมาซื่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ